สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะชั่วโมงนี้อยู่กับแคสแตงโมพัชราศรีสัตยานุสรณ์นะคะ วันนี้เรานำแบรนด์ชุดชั้นในอันดับหนึ่งในประเทศไทยที่หลายท่านรู้จักกันดีอยู่แล้วนั่นก็คือวาโก้ค่ะนำมาฝากผู้ชมกับคอลเลกชันที่ขายดีมากๆ และรอบนี้นะคะเป็นการกลับมาตามคำเรียกร้องค่ะ เอาเป็นว่าจะมีรุ่นไหนเซ็ตไหนอลังการขนาดไหนในการส่งท้ายปีกับวาโก้แบบนี้นะคะ ขออนุญาตพาไปชมแต่ละไอเทมกันก่อนเลยค่ะ ไอเทมแรกคุณผู้ชมค่ะรุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นสกินแคร์นะคะเขามีความพิเศษก็คือไม่ว่าจะเป็นนะคะ เสื้อชั้นในแล้วก็กางเกงชั้นในที่คุณจะได้ไปในเซ็ตนะคะเขามีการเคลือบสารสกัดที่เป็นอะโลเวล่าใส่แล้วจะสัมผัสเย็นสบายแน่นอนค่ะ สิ่งที่คุณจะได้ไปในเซตนี้นะคะ คุณจะได้ไปทั้งเสื้อชั้นใน 3 ตัว กางเกงชั้นใน 3 ตัวนะคะ ก็คือสีเบจแล้วก็สีน้ำตาลยังไม่พอค่ะ เรามีการแถมสุดพิเศษเลยนะคะ นั่นก็คือกางเกงกระชับสัดส่วนที่คุณจะได้ไปอีก 1 ตัวด้วยกันทั้งหมดนี้ราคาเฉพาะที่ Shop Channel เท่านั้นค่ะ 1,990 บาทค่ะ ส่วนไอเทมนี้นะคะคุณผู้ชมขามาในรูปแบบของ flip bra ที่เราเคยมากันแล้วแล้วก็ขายดีมากนะคะ ซึ่งในเซ็ตคุณจะได้ไป 3 ตัวแต่ว่า 6 สี 6 สีในที่นี้ก็คือ 1 ตัวสามารถกลับด้านใส่ได้ 2 ฝั่งด้วยกันนะคะคุณผู้ชมขาสวยงามมากค่ะสำหรับเซตนี้ 1,780 บาทค่ะ นี่ก็คือ 2 ไอเทมนะคะในครึ่งชั่วโมงนี้ที่เรานำมาฝากกัน เพราะฉะนั้นท่านไหนที่กำลังมองหาชุดชั้นในที่ไร้โครงไร้ตะเข็บใส่สบาย แล้วก็เป็นลิขสิทธิ์อีกหนึ่งอย่างของวาโก้ที่ทำมาในการเคลือบสารทั้งอะโลเวล่ารวมไปถึงคอลลาเจนด้วยนะคะเขาจะมีความพิเศษอย่างไร เดี๋ยวมาฟังตัวแทนแบรนด์พูดคุยกันเลยค่ะ ขอต้อนรับคุณท็อปค่ะ สวัสดีค่ะคุณท็อป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เย้ วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครึ่งชั่วโมงนะคะ ที่วาโก้นำมาฝากกัน
ใช่ครับ
และรุ่นนี้คุ้มค่ามากนะคุณท็อป
ใช่ครับคุ้มค่ามากเลยทั้งนวัตกรรมที่เราใส่ให้ไป
ค่ะ
แล้วก็ของแถมที่มาวันนี้ด้วยก็คุ้มค่ามากเลยฮะในเซตนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้คุยกันข้างนอกคนในออฟฟิศเองก็บอกว่าอย่าลืมโทรเข้ามานะเพราะว่าวันนี้คุ้มค่าจริงๆ
ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดไปข้างนอกเนี่ยก็ไม่ได้ราคานี้ด้วย
ค่ะ ถูกค่ะ และเรามีเวลาให้ครึ่งชั่วโมงนะคะ เราไม่ได้มากันเต็มชั่วโมงนะคะสำหรับไอเทม2ไอเทมนี้คุณผู้ชม
ใช่ครับ
นี่เลยค่ะ คุณจะได้ไปทั้งหมดนี้นะคะ โอ้โห 7 ตัวด้วยกัน ก็คือนะคะบราชั้นในนะคุณจะได้ไป 3 ตัวนะคะ
ครับ
กางเกงชั้นในที่เข้าเซตกันอีก 3 ตัว แล้วก็ยังมีของแถมของเราค่ะ นี่คือกางเกงกระชับสัดส่วนอีก 1 ตัวด้วยกัน ทั้งหมดนี้ 1,990 บาทหอนออกมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ ตกตัวละไม่กี่ร้อยบาทเองถูกมากๆ
ใช่ครับ
รีบโทรนะคะ 02-123-4999 เอาละค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้ทำไมต้องชื่อว่าสกินแคร์คะคุณท็อป
เอาจริงๆแล้วคนอาจจะนึกว่าเป็นครีมทาผิวหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะวาโก้เนี่ยได้ใส่อะโลเวล่าเนี่ยพูดถึงตัวชุดชั้นในกางเกงในก่อนอะโลเวล่าเนี่ยวาโก้เนี่ยใส่เข้าไปในเส้นใยเลยเราไม่ได้แค่เคลือบนะครับคือเรายิงเข้าไปในเส้นใยเลยแล้วก็ค่อยทอออกมาเป็นเนื้อผ้านะครับจนอยู่ในผ้าแล้วเนี่ยบางคนคิดว่าเอ๊ะเราจะเคลือบอะโลเวล่าไปบนหน้าผ้าอย่างเดียวไหมไม่ใช่ซักแล้วก็หายแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเพราะว่าเรา
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ฮะ ค่ะ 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 ค่ะ
ยิงเข้าไปในเส้นใยเลย
คืออยู่ในตัวเส้นใยเลย
ใช่ใช่อยู่ในตัวเส้นใยเลยนะฮะ
คือเอาจริงนะ ตั้งแต่ใส่ชุดชั้นในมายังไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนทำเคลือบสารสกัดแบบนี้ลงไป
ใช่ใช่ครับแต่จริงๆท็อปก็ยังไม่
ค่ะ เนี่ย
ตัวท็อปเองเขาก็ยังไม่เคยเห็น
ใช่ค่ะ
แบรนด์ไหนในท้องตลาดที่จะกล้าทำลงไปแล้วก็มันถึงตัวนี้เองในหน้าช็อปเองถึงได้ราคาสูงนะเพราะว่า
ค่ะโอ้โห ค่ะ ค่ะ โอ้โห
มันมีกรรมวิธีในการทำที่ยุ่งยากมากแล้วก็ใช้นวัตกรรมในการทำที่ค่อนข้างใช้นวัตกรรมเลยนะฮะจริงๆแล้วในลายผู้ชายที่ท็อปใส่ก็มีแล้วก็ราคาสูงเช่นกัน
ค่ะ โอ้โหจริงนะคุณผู้ชม ค่ะ ค่ะ เท่าไหร่คะคุณท็อปที่ของผู้ชาย
โอ้โหก็เกือบพันฮะตัวหนึ่งใช่
เกือบพันแค่ชิ้นเดียวโอ้โห
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ลดด้วย
ค่ะ
ใช่แต่อันเนี้ยของ Wacoal เองเนี่ยตัวเสื้อชั้นในเองก็ตัวละ 690 นะครับใช่แล้วก็ตัวกางเกงในเองที่มีอะโลเวล่าเนี่ยก็คือในไซส์ปกติก็จะ250
โอ้โห ค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ในไซส์ใหญ่ก็จะเป็น 270 บาท
ค่ะ โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าถูกมากตกตัวแล้วเหลือเพียงแค่ประมาณ400กว่าบาทนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เอาละค่ะคือแตงโมสัมผัสตัวเนื้อผ้าที่จับมาเนี่ยเย็นอันนี้คือรู้สึกเลยว่าคือลื่นแล้วก็เย็นสบายมาก
ใช่ฮะ อ่า ใช่ครับเพราะว่าตัวอะโลเวล่าเองเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะยังไงก็ทาครีมแล้วแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเหมือนเราเหมือนทาครีมทั้งวันเลยดีกว่าใช่ไหมฮะพอใส่เนี้ยเรารู้สึกว่าการที่ทาอะโลเวล่าบนตัวเนี่ยคือทำให้ผิวนี่เย็นขึ้นชุ่มชื้นใช่แล้วก็ชุ่มชื้นมากขึ้นแต่เราใส่เข้าไปในผ้าเนี่ยคืออย่างแรกที่จะสัมผัสได้เลยคือความเย็น
ค่ะ ค่ะ เย็น ค่ะ ค่ะ เย็นสบาย ค่ะ ค่ะ เนาะใส่แล้วไม่อับชื้นไม่ร้อน
ใช่ใช่ฮะเย็นแล้วก็สบายแล้วก็ไม่ร้อนด้วยแล้วก็ยังแล้วก็ต่อที่สองคือได้บำรุงผิวพรรณไปอีก
ค่ะ อ๋อ โอ้
ใช
ดีคุณผู้ช่มเพราะว่าเขาอยู่ในเส้นใยเลยนะคะคุณผู้ชมและอันนี้ออกแบบมาเนี่ยค่ะที่จับอยู่นะคะเขาจะเป็นบราที่ไร้โครงแล้วก็ไร้ตะเข็บต่างๆด้วย
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยค่ะไม่มีโครง
ใช่ฮะ
ไม่กดทับด้วย
ใช่ครับก็คือเวลาที่เราทำพวกปลาสวมเราจะคิดแล้วว่าอย่างแรกคือทำให้ลูกค้าได้ใส่สบายแล้วก็ไม่กดทับนะจริงๆแล้วก็ตัวของโมเราเนี่ยจริงๆไม่ต้องกลัวว่าจริงๆโมเราจะเป็นโมแยกแล้วก็เป็นโมที่เป็นทรงหยดน้ำเต็ม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ เนี่ยค่ะเดี๋ยวคลิกด้านในให้ดูนะคะก็คือตัวฟองน้ำคุณผู้ชมค่ะอันนี้คือเราจะแยกเต้าให้เลยเดี๋ยวขออนุญาตนี่ถอดออกมาได้
ใช่ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับสามารถถอดออกได้นะครับโมตัวของอะโลเวล่าเองเนี่ยสามารถถอดออกมาได้ครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วพอถอดมาเราจะเห็นได้เลยว่าตัวโมเนี่ยเป็นหยดน้ำที่
ค่ะ
full cup เลย
อู้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ
คือเต็มเต้าขออนุญาตนะคะคือแบบนี้ใช่ไหมคะคุณท็อป
ใช่ครับ ใช่ฮะ
โอ้โหคือปกตินะคะเราเคยเจอรูปแบบฟองน้ำที่แค่อาจจะครึ่งเต้าและคือไม่ได้เก็บบริเวณของเนินอกด้านบนแต่นี่คือโกยทั้งเต้าเลยโอ้โห
ใช่ ครับ ครับก็คือเราจะคือทำให้ full ครับแล้วก็อยู่เต็มครับนะฮะแล้วว่า
เนี่ยค่ะ ค่ะ
เทคนิคทาง pattern ของเราเนี่ยเราจะมีเย็บแบ่งฝั่งให้ก็คือว่าเวลาใส่เข้าไปเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าโมเนี่ยเอ๊ะจะต้องขยับไหมขยับหรือว่าใช่จะเคลื่อนไหมพอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยโมจะอยู่ในจังหวะที่พอดีเลย
ค่ะ อืม ค่ะ จะไม่เคลื่อน ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอดีกับเต้าเลยนะฮะถ้าสังเกตจาก VTR เนี่ยเวลาเราทำที่เป็นด้านข้างเนี่ยแถบใหญ่อย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะหนึ่งคือช่วยเก็บด้านข้างได้ดีมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จะได้ไม่มีเนื้อส่วนเกินด้านข้างออกมาใช่ไหมคะเห็นใน VTR เลยใช่แล้วก็ด้านหลังก็จะไม่มีตะขอไม่มีตะขอเนี่ยก็จะเหมือนสะดวกมากขึ้นในการสวมใส่
อู้ดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เวลาเราใส่เสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยจะต้องไม่ต้องเห็นตะขอด้านหลัง
ค่ะ ค่ะ คือมันจะเนียนแล้วก็เรียบเลยนี่นะคะคุณผู้ชมและข้อแตกต่างที่บอกไปนะคะว่าอย่างแรกเลยเราไม่มีโครงเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวเรื่องของการกดทับแล้วนะคะฟองน้ำเราคือเป็นแบบฟูคัพก็คือเต็มเต้าและยังสามารถแรกาศได้อีกด้วยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูกันนะคะแล้วด้านข้างแน่นอนค่ะด้วยการที่เรานะคะไม่มีโครงเนียนเรียบสวยแล้วนะคะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เรายังให้ความกว้าง
อืม
นะคะของตัวชั้นในนะคะ ค่อนข้างที่จะโอบบริเวณของเนื้อด้านข้างได้หมดและด้านหลังก็ไม่ต้องมีตะขอ
ใช่ครับ ใช
ทำให้เรียบ่เนียนสวมใส่สบายนะคะ อันนี้ใส่ด้านบนหรือด้านล่างคะ
เอาจริงๆจริงๆแล้วการใส่ถูกต้องเนี่ยควรต้องใส่จากด้านล่างขึ้นมาครับเพราะว่าเวลาเราจะไม่ต้องมานั่งจัดทรงเหมือนตอนใส่จากด้านบนใช่ไหมคะเพราะว่าเวลาใส่จากด้านล่างเนี่ยจะพอดีเลยโมก็จะเกาะพอดีเลยแต่ว่าอาจจะมีบางคนที่ถนัดใส่จากด้านบนก็ยังใส่ได้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณท็อป ค่ะ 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 ได้
Wacoal เองเนี่ยได้ออกแบบมาทั้งสองอย่างเลยสามารถใส่ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนี่ยครับ
ค่ะ ได้เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วชอบอีกหนึ่งอย่างก็คือบริเวณของชั้นในช่วงคอนะคะก็จะเป็นตัว
อ่าใช่ครับ
V นะคะ แล้วตรงนี้คือต้องบอกเลยว่าปกติแล้วจะเห็นมีการเย็บตะเข็บ แต่อันนี้ไม่มีการเย็บตะเข็บเหมือนเป็นผ้าทบกัน
ใช่ ใช่ครับก็คือว่าก็ยกเรื่องการเสียดสีอะไรออกไปเลยเพราะว่าหนึ่งก็คือเราทำให้ตะเข็บน้อยที่สุดแล้วก็ทำให้ใส่สบายที่สุดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เนี่ยค่ะแล้วผ้ายืดดีมากคุณผู้ชมค่ะ ช่วงไหล่ไม่ต้องมีการปรับสาย คือเราสามารถยืดหยุ่นแล้วเนี่ยค่ะ ดึงขึ้นยังไงนะคะ เวลาคุณขยับตัวก็ไม่เกิดการรั้ง แล้วนะคะไม่มีการเลิกขึ้นมา
ใช่ครับ
ยังยืดบริเวณด้านล่างนะคะ เราก็ให้มาค่อนข้างจะเส้นใหญ่นะคะ ยืดหยุ่นดี ซึ่งอันนี้นะคะเรามีตั้งแต่ไซส์ M L แล้วก็ 2L นะคะคุณผู้ชมค่ะ และนอกจากตัวเสื้อชั้นในแล้วเรายังมีเซ็ตคู่กันก็คือกางเกงชั้นใน
ใช่ครับ
กางเกงชั้นในก็ดีงามมากค่ะคุณท็อป
อืม
ด้านนอกขายตัวเท่าไหร่นะคะ
ตัวถ้าเกิดเป็นไซส์ปกติเนี่ยไซส์ M กับ
ค่ะ
L เนี่ยก็จะเป็น 250นะครับแต่พอ
ค่ะ
LL ก็จะเป็น270
ค่ะ นี่คุณผู้ชมยืดดีมากแล้วคือเป็นโทนสีที่แบบเรียบ
ใช่ครับ เออใช่เพราะว่าเราคิดมาแล้วว่าโทนสีนั่นแหละที่ผู้หญิงคือเป็นโทนสีที่ผู้หญิงใส่อยู่แล้วแล้วก็ใส่ประจำเนี่ยคือซื้อเซตนี้ไปเนี่ยคือยังไงก็ได้ใส่ประจำแล้วก็ได้ใส่อยู่แล้วฮะแล้วด้วยความที่แบบสมัยเนี้ยผู้หญิงเน้นเสื้อบราที่ใส่สบายใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเนี่ย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวมแล้วก็ใส่ได้เลยแล้วก็ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นและอีกอย่างคือเรามีนวัตกรรมอะโลเวล่าเนี่ยที่ส่งเสริมเข้าไปอีกให้ผู้หญิงเนี่ยสวยงามมากขึ้นด้วย
ค่ะ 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 โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมใส่แล้วสบายนะคะ แล้วก็กางเกงชั้นในก็มีการเคลือบตัวอะโลเวล่าเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
นี่คือคุณจะได้ไปทั้งเซ็ตเลยนะคะ เสื้อชั้นใน 3 ตัว แล้วก็กางเกงชั้นในอีก 3 ตัว และเรายังมีของแถมด้วย
อ่าฮะ
ซึ่งของแถมพิเศษมากคุณผู้ชม นั่นก็คือกางเกงกระชับสัดส่วนเป็นยังไงคะคุณท็อปคะ
ใช่ครับกางเกงกระชับสัดส่วนตัวนี้นะครับคือจะสังเกตได้เลยว่าตัวกระชับสัดส่วนของ
ค่ะ
Wacoal เองเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าได้เปิดใจและลองใส่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกางเกงสเตย์ทั่วไปที่ว่าใส่แล้วรัดและอึดอัด
ค่ะ เนาะ รัดอึดอัดใส่แค่ชั่วโมงเดียวถอดแล้วค่ะ
ใช่ฮะ ใส่ได้ชั่วโมงเดียวปุ๊บก็หายใจไม่ออกแล้วใช่แต่
ใช่หายใจไม่ออกแล้ว
ตัวเนี้ยฮะจะสังเกตได้ว่าการใส่เนี่ยเก็บได้เกือบจะเท่ากับสเตย์เลยแล้วก็มีความสบายมากขึ้นด้วยนะคะคือว่า
อู้ ค่ะ ค่ะ โอ้โห
เราไม่ต้องมาอึดอัดเหมือนตอนสเตย์ที่ต้องแบบเขมวแล้วใส่อีกแล้วก็รัดอีกนะฮะตัวกางเกงกระชับสัดส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
Wacoal เองเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเราจะทำ
ค่ะ
pattern ที่ยกก้นขึ้นมาได้สวยงามด้วยแล้วก็เก็บด้านข้างแล้วก็ยกเก็บพุงได้แบบเนียนเลย
อือหือ เนี่ย คืออันนี้เหมือนใส่ชุดกระชับสัดส่วนเลยนะคะคุณผู้ชม
อืมใช
คือตั้งแต่เนื้อสะโพกที่หย่อนคล้อย
่
หน้าท้องที่แบบโอ้โหนะคะ มีแบบ 2-3 ชั้น
ครับ
แต่ว่ากางเกงกระชับสัดส่วนที่เราแถมให้คือคุณสามารถเก็บได้หมดเลยแล้วก็เรียบเนียนไปกับบริเวณหน้าท้องสะโพก
ใช่ครับ
อันนี้เราเก็บไปถึงต้นขาเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเรามาในรูปแบบเหมือนกางเกงขาสั้นนะคะ
ใช่ครับ
และนี่ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะแต่ละแพทเทิร์นของแต่ละส่วนกางเกงเขาก็มีที่มาที่ไปด้วย
ใช่ครับอย่าง
ค่ะ
สังเกตได้ว่าอย่างตัวนี้นะคะว่าเราจะมีด้านหน้าเนี่ยเขาไว้เก็บหน้าท้องอะเป็น
เชิญเลยค่ะคุณท็อป
pattern ที่เก็บหน้าท้องอย่างเงี้ยนะครับเราจะไว้เก็บหน้าท้องที่แบบว่ายกกระชับหน้าท้องขึ้นมาส่วนตัวที่เป็นยกกระชับก้นครับขอหมุนนิดนึงนะฮะจะสังเกตได้ว่าเราจะมี
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ขอหมุนให้ดูนะคะ ค่ะ
pattern ตรงเนี้ยฮะ
อ๋อเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมคะ
ใช่
คือเขาจะเป็นการโอบโค้ง
ใช่โอบสะโพกขึ้นมาเลยทั้งสองด้านแล้วก็ยกสะโพกขึ้นมาให้เลยนะฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะเนี่ยคุณผู้ชมคือ pattern แต่ละจุดเขามีจุดสำคัญนะคะอย่างด้านหลังก็คือบริเวณสะโพกนะคะคุณจะเห็นเลยว่าตั้งแต่ด้านข้างมาจนถึงนะคะสะโพกด้านล่างเขาจะเป็นการเก็บแล้วก็ยกสะโพกให้ดูกลมสวยขึ้นนะคะแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีการเย็บบริเวณหน้าท้องนะคะอัน่นี้ก็คือเป็นแบบเอวสูงคือสะดือเลยใช่ไหมคุณท็อป
เนี่ยนะฮะ ใช่ครับ ใช ใช่สะดือเลยฮะเพราะว่าการที่ใส่ตรงสะดือเนี่ยก็คือเก็บได้ดีมากขึ้นแล้วก็เก็บได้กระชับทุกสัดส่วนเลย
สะดือเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับตัวนี้เลยคือว่าเราผสมคอลลาเจนเข้าไปด้วย
ค่ะ คอลลาเจนในตัวเส้นใยโอ้โห
ใช่ค่ะเรายิงเข้าไปในเส้นใยเลยการผสมคอลลาเจนเนี่ยคือว่าปกติเนี่ยคอลลาเจนเขาจะทานกันใช่ไหมทีนี้เราเหมือนใช้เหมือนอะโลเวล่าเลยคือใส่ปุ๊บยังไงก็
ค่ะ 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 ฮะ ค่ะ
ผิวตึง
โอ้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะคุณเป็นคุณสมบัติของคอลลาเจนอยู่แล้ว
ใส่แล้วหุ่นดียังบำรุงผิวอีกด้วยนะคะ
ใช่ บำรุงผิวด้วยฮะแล้วก็กระชับสัดส่วนได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ โอ้โหเนี่ยค่ะนี่คือจุดเด่นของกางเกงชั้นในที่เรากางเกงชั้นส่วนที่เราแถมให้ปกติตัวนี้เท่าไหร่คะข้างนอก
ใช่ 1,890นะฮะ
1,890 อันนี้เรามาแถมให้ทั้งหมดผู้ชมค่ะเซตนี้ที่จริงแล้วราคาจะอยู่ที่
ใช่ครับ
4,770 บาทแต่สำหรับนะคะครึ่งชั่วโมงนี้ค่ะ 1,990 บาทเท่านั้นรีบโทรกันมานะคะ 02-123-4999 ค่ะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะคะมาทดสอบอีกหนึ่งจุดเด่นของเซตนี้กันนั่นก็คือตัวของฟองน้ำด้านในอันนี้เรามีการทดสอบอะไรเพิ่มเติมคะคุณท็อปขาเชิญเลยค่ะ
จริงๆอ่ะลองได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
เราอาจจะใส่น้ำเข้าไปเลยนะครับ
ค่ะอันนี้นะคะจะเป็นนะคะการทดสอบเรื่องของการระบายอากาศกับน้ำแข็งแห้งนี่นี่จะมีไอขึ้นมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ นะฮะเราลองเอาโมใส่เข้าไปเลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวดูนะคะคุณผู้ชม ถ้าหากว่านะคะฟองน้ำทั่วไปที่เขาไม่ได้ทำรูระบายอากาศหรือว่าคุณภาพไม่ดีจะเกิดการอับชื้นแต่อันนี้คุณผู้ชมค่ะโอ้โห
ใช่ครับ
สุดยอดมากคุณจะเห็นเลยนะคะว่าไอของน้ำแข็งเนี่ยขึ้นมาบนตัวฟองน้ำเลย
ใช่ครับก็คือลอยขึ้นมาเลยจะ
โอ้ ใช่ค่ะ
สังเกตได้เลยว่าโมเราเนี่ยเจาะรูนะฮะใช่แล้วก็ทำให้ใส่สบายมากขึ้นเพราะว่า
ค่ะเย็นค่ะ โอ้โห
เป็นการตอบโจทย์ของอะโลเวล่าด้วยเลยเพราะว่าหนึ่งก็คืออะโลเวล่าก็ให้ความสบายแล้วใส่แล้วเย็นใส่แล้วบำรุงผิวแล้วโมเราก็ต้องตอบโจทย์ด้วยนะครับ
ค่ะ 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 โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าวันนี้นะคะรสทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นข่องหลักของแถมเรา
ใช
นี่คือตัวฟองน้ำที่เราจะได้ไปในเสื้อชั้นในนะคะและเสื้อชั้นในของเรานอกจากนะคะระบายอากาศดีของตัวฟองน้ำแล้วแน่นอนค่ะรูปแบบนะคะเขายังสามารถเก็บกระชับดันเต้าโอบเนื้อด้านข้างเก็บทุกสัดส่วนให้คุณกลายเป็นสาวหุ่นดี
ใช่ครับ ถูกต้องครับก็คือว่าตัวนี้จะเก็บกระชับยังไงเก็บกระชับให้เป็นทรงธรรมชาติมากขึ้นถ้าสังเกตได้จาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
VTR เนี่ยเราจะเก็บด้านข้างด้านหลังที่เนียนเรียบแล้วนะฮะส่วนพอมาถึงด้านหน้าเนี่ยจะสังเกตได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีความ ทรงเต้าทรงเราเนี่ยจะเป็นธรรมชาติ
เนาะ
เขาเรียกว่าไม่ต้องจัดทรงให้เยอะให้วุ่นวายครับว่าเวลาเราใส่ที่เป็นเสื้อในที่มีตะขอละกันเราอาจจะต้องแบบเอ๊ะโคยหน้าโคยหลังแล้วบางทีอ่ะจะมีด้านแบบข้างๆที่เป็นตะเข็บ
ใช่ค่ะ สวย ค่ะ ตะเข็บเนี่ยมันจะติดแล้วมันจะแข็ง
ใช่ มันจะติดแล้วมันจะแข็งแล้วมันก็จะกดใช่ไหมฮะแต่เนี้ยไม่มีตะเข็บแล้วก็ไม่ต้องกดจะสังเกตได้ด้านหน้าเนี่ย
ค่ะ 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 เนี่ยค่ะ
เต้าทรงที่สวยมากเลยฮะสวยเป็นธรรมชาติด้วยแล้วก็สังเกตได้จาก
ใช่ค่ะ
VTR ง่ายๆเลยคือว่า
ค่ะ
สอง item ที่แตกต่างกันเนี่ยคือไม่มีความอึดอัดสำหรับอโลเวล่า
ค่ะ จริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ดูแล้วคือใส่สบายแน่นอนขนาดดูจากภาพยังใส่สบายแล้วเลย
จริงนะคะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าการที่นะคะวันนี้เรานำเสนอสำหรับนะคะรุ่นนี้เพราะว่าอย่างแรกเลยจุดเด่นเขาคือการสวมใส่สบาย
ใช่ครับ
แล้วด้วยการที่เราใส่นะคะอะโรเวล่าไปในสารสกัดของตัวเส้นใยจึงทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสัมผัสที่เย็นสบายมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
และมาพร้อมกับการเก็บสัดส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าที่เราเห็นกันนะคะฟองน้ำคือที่บอกไปว่าเป็นฟูคัพนะคะก็คือเต็มเต้านะคะและเห็นไหมคะว่าการออกแบบก็คือเขาจะมาในรูปแบบของคอวีนะคะ
ใช่ครับ อืมใช่ครับ
ตรงนี้ค่ะเขาไม่ได้มีการเย็บตะเข็บนะคะเพื่อไม่ให้เกิดการระคายเคืองและเวลาบางทีเราใส่เสื้อที่แบบเป็นคอวีนะคะถ้าเราไปเจอชั้นในที่บางทีคอแบบนี้ค่ะมันจะเห็นแล้วมันไม่สวยแต่อันนี้นะคะเราทำมาผ่าพอดีที่ทำให้สามารถปิดทั้งเต้าแต่ว่าไม่ได้เยอะจนเกินไป
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วบริเวณสายนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็สามารถยืดได้โดยที่เราไม่ต้องปรับเลยยืดหยุ่นดีมากนะคะและ
ใช่ครับยืดแล้วก็คืนด้วยนะฮะไม่ได้
เนี่ย ใช่ค่ะ
บางทีบางเถอะถ้าเกิดทั่วไปเนี่ยอาจจะยืดแล้วแบบบางทีปัญหาของเสื้อในเนี่ยที่เป็นพวกแบบว่าบาร์สวมเนี่ยฮะคือยืดแล้วยืดเลยแล้วก็
เนี่ย ค่ะ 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 ยืดและย้วยเลยไม่คืน
ใช่แล้วก็อยู่ไม่คงทนแต่บาร์ของ
ค่ะ
Wacoal เองเนี่ยก็คือคงทนมากเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ ค่ะแล้วคุณผู้ชมเห็นนะคะเราไม่ต้องมีโครงไม่ต้องมีโครงเหล็กอะไรต่างๆอีกต่อไปแล้วเพราะนี่คือเป็นการเสริมทรงนะคะด้วยเทคนิคพิเศษของตัวฟองน้ำจึงทำให้อกยกสวยนะคะและด้านข้างนะคะอุ้ยเกิน1ฝ่ามือนะคุณท็อปคือให้ความกว้างนะคะของด้านข้างมาเยอะมากทำให้เก็บเนื้อไปเรียบหมดเลยนะคะแล้วก็คือตะเข็บเนี่ยไม่ได้ใหญ่จนเกินไปทำให้ไม่กดทับนะคะหรือบริเวณช่วงรักแร้ก็ไม่ได้รัดขึ้นสูงจนเกินไปและแน่นอนค่ะด้านหลังโอ้โหเนี่ยผู้ชมค่ะเก็บเนื้อทั้งแผ่น
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับแล้วก็เรียบเนียนเลยนะครับไม่มีตะขอด้วยคือเราเก็บเนียนแล้วคือการไร้ตะขอทำให้เนียนยิ่งขึ้นไปอีกด้วย
เนียนมาก ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะและเนี่ยคุณผู้ชมบริเวณยางยืดอันนี้ต้องชื่นชมนะคะว่าเป็นยางเส้นใหญ่แล้วก็ยืดหยุ่นดีมากเห็นไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็นิ่มแล้วก็ไม่ได้กดรัดเลยนะถึงแม้จะไปยางเส้นใหญ่เองก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วเกิดลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะเคยเจอยางเส้นใหญ่ๆมากแล้วรัดมากๆใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้ยางเส้นใหญ่ของเราเนี่ยคือไม่รัดด้วยแล้วก็ใช่แล้วก็คือว่าอยู่ในจังหวะที่พอดีนะฮะแล้วทำให้ใส่สบายมากด้วย
นุ่ม ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ไม่รัดนะคุณผู้ชม ค่ะ เนี่ยค่ะถึงแม้คุณขยับตัวนะคะเนี่ย ด้านบนนะคะรั้งอยู่แต่ว่าด้านล่างไม่มีการเลิกขึ้นมาครึ่งเต้าอันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเวลาใส่ทำกิจกรรมต่างๆไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ยยกทรงคุณจะเคลื่อนไปไหนและด้วยความที่นะคะเรามาในรูปแบบของฟูคัพของฟองน้ำด้วยไม่ต้องกลัวว่าเต้าจะเคลื่อน
ใช่ครับ อืมถูกต้องครับ
เพราะเราเคยเจอนะคะที่เรามีการแบบแยกฟองน้ำแต่ว่าเขาไม่ได้เต็มเต้าคุณท็อป
ใช่
ซักทีนะคะบางทีอุ้ยหลุดหายแล้วก็บางทีเนี่ยฟองน้ำไม่ได้รูปแต่อันนี้ฟองน้ำเราเกรดคุณภาพดีมาก
อืม ใช่ครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือการเก็บสรีระ
ใช่ฮะ
เราไม่ต้องมีตะขอตะเข็บแล้ว
ใช่ครับคือว่าตัวนี้เองเนี่ยคือสายบ่าเราเนี่ยที่เป็นเสื้อในลักษณะนี้คือทำให้สายบ่าใหญ่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ใส่เขาเรียกว่าสบายมากขึ้นฮะแล้วก็ไม่กดบ่าด้วยนะครับ
ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าสาวๆท่านไหนที่เคยมีปัญหาตั้งแต่นะคะใส่ชั้นในที่เป็นโครงแล้วมันกดทับหรือบางทีนะคะพวกเหล็กต่างๆเนี่ยที่บริเวณรักแร้ด้านข้างทำให้เกิดรอยแผลต่างๆนะคะรอยช้ำในรอยช้ำเนี่ยต่างๆอันนี้เลิกใส่ได้แล้วปัจจุบันต้องบอกเลยว่าเขาหันมาใส่นะคะที่เป็นชั้นในแบบนี้กันหมดเลย
ใช่ฮะ อืม ครับ ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าใส่สบายแล้วก็อันนี้อย่างที่บอกไปว่านี่คือลิขสิทธิ์เฉพาะของ Wacoal
ครับ
ที่เรานะคะใส่สารสกัดจากอะโลเวล่าลงไปในเส้นใยเลย
ใช่ครับ
สัก 100 ครั้ง1,000 ครั้งจะหายไหมคะคุณท็อป
เอาจริงๆแล้วอันมันอยู่ที่ว่าเราซักกับ
ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าอันใดมากกว่าคือจริงๆแล้วเราผลิตภัณฑ์ที่ซักผ้าด้วยจะเป็นตัวที่มีผลต่อการทำให้อะโลเวล่าเนี่ยจางลงไปด้วยครับ
ค่ะ ค่ะข้อดีของเขาก็คือเย็นมากคุณผู้ชมคือจับไปแล้วเย็นจริงๆนะคะแล้วมันคือแบบหนึ่งเวลาเย็นแบบนี้ทำให้เราใส่แล้วรู้สึกไม่อึดอัดและเหมาะกับบ้านเรามาก
ใช่ฮะ จริงจริงๆแล้วเราเคยใส่ของลายผู้ชายที่มีอะโลเวล่าด้วยแล้วเวลาใส่พวกที่เป็นอะไรที่เป็นพวกที่ใส่อะโลเวล่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใส่เหมือนไม่ได้ใส่เลยครับคือเย็นสบายมากจนรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้จริงๆท็อปเป็นคนขี้ลืมมากครับจนท็อปเดินไปวันนี้ฉันใส่ชั้นในมาหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนไม่ได้ใส่จริงๆ
เนาะ สบาย ค่ะ <laughs> คือมันเบามากใช่ไหมคะคุณท็อปแล้วผู้ชมเห็นไหมคะ
ใช่ครับ ใช่มันเบาแล้วมันเย็นสบายมากเลย
เนี่ยคือมันดูลื่นและเบาเย็นมากแล้วผู้ชมเห็นนะคะว่าอันนี้เหมือนไม่มีฟองน้ำเลยเพราะว่าด้วยความที่เนี่ยค่ะฟองน้ำของเรานะคะจะเป็นแบบฟูคัพเขาโอบได้ทั้งเต้าเพราะฉะนั้นจะไม่ได้มีแบบรอยฟองน้ำเกิดขึ้นบนตัวเสื้อเลยคือเราแทบจะไม่เห็นเลยว่าเป็นฟองน้ำคือเขาเสมือนกับเป็นเนื้อเดียวกับอกเราเลยเนาะคุณท็อปและเนื้อตัวฟองน้ำเนี่ยผู้ชมค่ะขออนุญาตนะคะนี่ค่ะนี่นุ่มมากนะคะและเราก็จะมีรูระบายอากาศที่เราทดสอบให้เห็นเมื่อสักครู่นะคะและด้วยความที่เป็นฟูคัพเนี่ยค่ะปกติเราจะเจอฟองน้ำแค่ประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ครับ ใช่
แค่นี้นะคะแต่ว่าเนินอกหรือว่าช่วงนี้จะไม่โกยจะไม่เต็มแต่อันนี้นะคะนี่ค่ะเราโกยทั้งเต้าจริงๆนะคะและด้านในของตัวฟองน้ำอันนี้เรามีอันนี้เรียกว่าอะไรคะคุณท็อป
ครับ พุชอัพครับ
ค่ะ
ใช่คือช่วยยกขึ้นทำให้ดูสว้ยขึ้นฮะ
โอ เนี่ยค่ะปกติแล้วฟองน้ำอื่นเขาจะไม่ทำให้ อันนี้เหมือนเป็นแบบอบอุ้มไว้นะคะถึงได้บอกว่าทำไมเราไร้โครงแต่ว่าเรายังอกตึงอกสวยนี่นะคะก็เพราะว่าเราเป็นฟูคัพแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะย้ำกันเลยนะคะว่าคุณได้ไปถ้าเป็นชุดเนี่ย3เซตเลยแล้วก็ของแถมก็คือกระชับสัดส่วนอีก1 ตัว
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่
1,990 บาทหาหลังมาแล้วคุณผู้ชมค่ะเอาจริงๆนะคะคุณได้ไป7ชิ้นเนี่ยเฉลี่ยตัวละแค่200กว่าบาท
จริงถ้าเกิด ไปหน้าร้านนี่ไม่ได้ราคานี้แล้วนะฮะเพราะว่าจริงๆหน้าร้านเนี่ยก็อาจจะต้องได้ส่วนลดแค่ 10%
284 ค่ะ ค่ะ ใช่
เท่านั้นเองแต่ที่นี่คือราคาพิเศษจริง
แต่อันนี้ ค่ะเพราะว่าปกติ
นะฮะแล้วก็ตอบโจทย์ปลายปีนี้ด้วย
แค่บาร์ตัวเดียวเท่าไหร่คะคุณท็อป
690นะฮะ
690วันนี้เหลือตัวละแค่ 284 บาท รีบโทรเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ 02-123-499 ตอนนี้ไซส์ที่ขายดีก็คือไซส์ใหญ่ค่ะก็คือ 2L นะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกางเกงชั้นในเพิ่มเติมก่อนจะเป็น item นิดนึง อันนี้เราก็ได้เป็นในเซตเป็นกางเกงชั้นในที่
ใช่ครับ
มีสารสกัดในเส้นใยที่เป็นอะโลเวล่าเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะคะเนี่ยค่ะยืดหยุ่นดีนะคุณผู้ชมค่ะเอวยางยืดมีการทอแบรนด์วาโก้
ใช่มีการทอ Wacoal เข้าไปด้วยฮะตัวเนี้ยจริงๆเราคุ้มมากเลยเพราะว่ากางเกงชั้นในที่แบบทอแบรนด์ลงไปด้วยเนี่ยคือว่ายางเนี่ยก็ต้องทำสั่งพิเศษแล้วนะฮะตัวเนี้ย่แล้วก็ไหนจะผ้าที่ต้องสั่งพิเศษอีกนะครับ
ค่ะ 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 ใช ค่ะเนี่ย เต็มสะโพกนี่นะคะ อันนี้เราก็จะได้ไปเป็นเซตคู่สีเดียวกันกับชั้นใน และอย่าลืมนะคะว่าเราได้กางเกงขาสั้นที่กระชับสัดส่วนไปด้วย
ใช่ครับ
ปกติของแถมราคาเท่าไหร่นะคะคุณท็อป
1,890นะฮะของแถมตัวนี้ใช่
1,890 เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย7ชิ้นเนี่ยที่จริงต้อง 4,770แต่วันนี้เหลือตัวละแค่
ถูกต้องครับ
284 บาทนะคะ 1,990 รีบช้อปปิ้งกันนะคะ เพราะเรามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ไม่ใช่ 1 ชั่วโมงเต็มนะคะ 02-123-4999 เบอร์นี้เลือกไซส์กันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวฝากเซตนี้ไว้แต่สินค้าตอนบอกกับ call center นะคะ Wacoal 119427 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามี item ต่อไปนะคะ ต้องบอกเลยว่า item นี้รสมาก เพราะว่าแตงโมเคยได้ไป1ตัวคุณท็อป
อืม
แล้วก็คุณผู้ชมค่ะใส่แบบโอ้โหเอาจริงนะ คือใครไม่รู้ว่าเป็นตัวเดิมที่เราใส่ซ้ำเพราะว่าเขาสามารถใส่ได้ทั้งสองฝั่งทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
ใช่ฮะ
อันนี้คุณจะได้ไป3ตัว6สีถูกไหมคะคุณท็อป
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับคือว่าตัวเนี้ยครับเป็นบราที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของชีวิตคนมากมากขึ้นนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบราเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะใส่ทั้งวัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บางทีกลับไปบ้านแล้วอะ
ค่ะ
ออกกำลังกายเบาๆอาจจะต้องเปลี่ยนอีกบราหนึ่งถูกไหมฮะแต่ตัวเนี้ยคือเป็นบราตัวเดียวที่ตอบโจทย์ที่ไลฟ์สไตล์ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย
ค่ะ อันนี้นะคะใส่ทำงานได้ในชีวิตประจำวันนะคะหรือถ้าคุณออกกำลังกายเบาๆ
ใช่ครับ ใช่โยคะที่คอนโดเบาๆอะไรอย่างเงี้ย้
โยคะ ได เนาะ
ได้เบาๆฮะ
ค่ะอัน
อย่างคุณแตงโมเองเคยใส่แบบเบาๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใส่โยคะหรือบางทีนะคะโดดลงน้ำเลย
อ่า อ๋อ
<laughs> อันนี้คือเรื่องจริงคุณผู้ชม
ใช่เพราะว่าจริงๆก่อนเข้ามาเนี่ยคุยกับคุณแตงโมแล้วว่าคุณแตงโมเคยได้ไปแล้วก็ใส่แล้วรู้สึกว่าประทับใจมากเลย
ค่ะ ค่ะ ได้ไป นี่ ได้สีนี้ได้สีนี้คุณผู้ชมค่ะสีดำแล้วก็ด้านในนะคะอันนี้ให้ดูก่อนนะคืออันนี้เราจะได้ทั้งหมด3สี3ตัว6สีนะคะ
ใช่ครับ
สีดำนะคะพอกลับด้านอีกฝั่งหนึ่งแทน นี่ค่ะเขาจะเป็นสีบานเย็นแบบนี้ส่วยมากคุณผู้ชมค่ะถึงได้บอกว่าคุณพกไปตัวเดียวเนี่ยใส่กลับด้านก็ไม่มีใครรู้ว่าคุณใส่ซ้ำกัน
ใช จริง ถูกต้องครับ
นะคะคุณผู้ชมอันนี้เรียกว่ารุ่นอะไรนะคะคุณท็อป
ฟลิปบาร์ครับ
ฟลิปบาร์จุดเด่นเป็นยังไงบ้างคะ
จุดเด่นของตัวนี้ก็คือว่าการเก็บกระชับเนี่ยก็ยังเหมือนตัวที่แบบว่าเก็บกระชับได้ดีค่ะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีการทอที่สังเกตไหมคะจากด้านหน้าเนี่ย
ค่ะ
เราสังเกตได้เลยว่าการทอของเขาเนี่ยจะเป็นทอที่แท
ค่ะ ค่ะ
นโครงต่าง
โอ้
ใช่
ค่ะเนี่ยผู้ชมจะเห็นนะคะว่าขออนุญาตนะคะนี่นะคะอันนี้จะเป็นแบบเส้นลายทอ
ใช่ฮะ ใช่ใช่ครับคือการทอให้หนาขึ้นแล้วก็ขัดกันให้มากขึ้นเนี่ยหมายถึงว่าการทอที่ยกกระชับมันจะต่างจากตัวอะโลเวล่าแล้วเพราะว่าตัวอะโลเวล่าเนี่ยเราใช้โมกับว่าเทคนิค
นะคะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
pattern เมื่อการยกใช่ไหมฮะแต่เราใช้การทอในการยกขึ้นมาในการกระชับนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะเนี่ยขออนุญาตนะคะขยับนิดหนึ่งคุณผู้ชมจะได้เห็นชัดๆนะคะนี่คือการทอที่เป็นการยกกระชับขึ้นมา
ใช่ครับ
นี่นะคะอุ้ยยืดดีมาก
ใช่ยืดดีแล้วก็
อู้
ยังแน่นยังกระชับได้ดีมากด้วย
ใช่ ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะยืดหยุ่นดีมากนะคะและไม่ใช่ทอแค่ตรงนี้นะคะขออนุญาตให้ดูกันเนี่ยค่ะเขาทอแบบเกือบรอบตัวเลย
ใช่ครับมาถึงด้านข้างเลย
ค่ะเนี่ยค่ะ
ก็คือว่าเราใส่ตัวนี้ก็คือการกระชับที่เก็บทางด้านข้างแล้วก็
โอ้ ค่ะ
โอบมาด้านหน้าด้วยฮะคือว่าเหมือนมันจะเหมือนเสื้อในที่เป็นโครงเลยแล้วเวลาใส่เนี่ยคือใส่แล้วคือเก็บกระชับได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วก็ไม่อึดอัดด้วย
โอ้โห ค่ะ ใช่ค่ะ และตรงนี้คือไร้ตะเข็บเลยนะด้านข้าง
ใช่ครับตัวนี้จุดเด่นอีกจุดเด่นหนึ่งเลยคือการไล้ตะเข็บรอบตัวเลย
โอ้ ค่ะ ค่ะ
คือการไล้ตะเข็บรอบตัวเนี่ยคือจะได้ไม่มีเขาเรียกว่า
ค่ะ
ไม่มีมาจิ๊ดๆนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย
โอ้ ดีมากคุณผู้ชมถึงได้บอกว่าบางทีใส่ออกกำลังกายนิดหน่อยเบาๆเนี่ยได้เลยนะคะด้านหลังแน่นอนค่ะก็จะมาในรูปแบบนะคะของการทอนะคะที่แบบยืดได้ดีมากอะนะคะแล้วก็ไม่ต้องมีตะขอตะเข็บอะไร
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อู้นี่คือเนียนทั้งตัวจริงๆคุณผู้ชมค่ะจากไอเทมนี้ถึงได้บอกว่าเขาขายดีนะคะแล้วก็ตรงสายแน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะยืดหยุ่นได้ดีมากโดยที่ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องว่าจะไปรั้งบริเวณหัวไหล่อันนี้เรานะคะยืดหยุ่นดีกระชับดีอีกด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดู
ใช่ฮะ ครับ ใช่ฮะ
VTR เดี๋ยวจะมาพลิกอีกด้านให้ดูกันนะคะเพราะว่าอันตัวนี้ก็มีฟองน้ำเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
นะคะอันนี้เวลาใส่ออกมาแล้วอุ้ยทรงสวยมากนะคุณท็อป
ใช่ครับตัวนี้จะแตกต่างจากตัวเมื่อกี้คือว่าตัวนี้คือใส่แล้วดูแบบว่าเป็นธรรมชาติแล้วทำให้สวยดูเป็นสปอร์ตที่แบบคืออยู่บ้านก็ได้ทำงานก็ได้ออกกำลังกายเบาๆก็ยังได้ครับตัวเนี้ย
ค่ะ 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 ได้ นะคะคุณผู้ชมถึงได้บอกว่าตัวนี้นะคะแตงโมใส่นอกจากแบบอาจจะแบบโยคะที่บ้านวิ่งเบาๆที่บ้านเดินเร็วอะไรอย่างเงี้ยบางทีโดดลงน้ำไปเลย
อืม <laughs>
<laughs> คือเขาสบายจริงๆคือเราเหมือนใส่แบบ
ใช่ครับนะฮะเวลายกขึ้นเห็นไหมเขาว่าจะไม่ตามเลยใช่จะเก็บได้ดีมากแล้วก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทำตัวเนี้ยถึงจะเป็นโมก็ตามแต่เป็นโมที่ค่อนข้างฟูเลยเป็นโมกลมที่เต็มเต้าเลยฮะแล้วก็เก็บได้กระชับดีด้วยนะครับ
ค่ะ เต็มเต้า เนี่ยค่ะถึงได้บอกว่ากระชับก็ดีใส่ก็สบายและที่สำคัญคุ้มอีกค่ะตัวหนึ่งเนี่ยใส่ได้สองฝั่ง
ใช่ครับตัวนี้ก็เหมือนว่าซื้อไปตัวเนี่ยได้เสื้อในไปสองตัวเลย
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้คุณได้ในเซ็ต3ตัวได้ไปเหมือน6ตัวเลยนะคะปกติตัวเดียวเราขายเท่าไหร่คะคุณทอม
ถูกต้องครับ ตัวนี้น่าจะ990ครับ
อุ้ยแพงอยู่นะ
ถูกต้องครับ
อันนี้ 990ถ้าหารแบบ2ตัวอุ้ยตกตัวละประมาณ400กว่าบาท
ใช่ครับ
ถูกมากคุณผู้ชมค่ะใส่ได้ทั้งสองฝั่งนะคะคือสวยทั้งคู่เลยและยังกระชับดีนะคะไร้โครงไร้ตะเข็บจริงๆอันนี้เพราะเรามีการทอพิเศษนะคะให้กระชับแล้วก็เรายังมีฟองน้ำด้านในเดี๋ยวให้โชว์ให้ดูอันนี้นะคะฟองน้ำจะถอดออกไม่ได้ใช่ไหมคะคุณท็อป
ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้คือถอดออกไม่ได้นะคือจะอยู่ข้างในเลยแต่ว่าลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเวลาเราทำตัวเนี้ยแล้วมันจะมันจะไหลรวมมันจะไม่อยู่กับที่หรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเราทอให้มันอยู่กับที่เลยตรงนั้นอยู่ตรงไหนตรงนั้นเลย
อ๋อ โอ้จริงนะเนี่ยคุณผู้ชมขออนุญาตนะคะ
ใช่ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบย้ายไปอยู่ตรงนู้นย้ายไปอยู่ตรงนี้ฮะ
ยืด เออไม่ย้ายเนาะ
ใช่เราจะ Wacoal ทำให้อยู่ตรงไหนตรงนั้นเลยแล้วก็
ค่ะ จริงค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าเวลาเรา flip เนี่ย
ค่ะ
โมเราจะเสียทรงไหมหรือว่าฟองน้ำมันจะเสียทรงไหมฟองน้ำตัวนี้อีกจุดเด่นคือสามารถพลิกกลับได้
อ๋อ เออ อ๋อ
ใช่
อ๋อเหรอคะพี่กลับได้
ใช่ครับฟองน้ำตัวนี้คือพลิกได้คือสามารถ
ค่ะ
ก็อย่างที่ตามชื่อของบาร์นี้เลยคือ flip นะฮะ flip bar ก็คือสามารถฟองน้ำก็สามารถพลิกหนึ่งพลิกแล้วพลิกอีกได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะเนี่ย ค่ะ โอ้โหเพราะว่าเราใส่ได้สองฝั่งนะคะเราจึงออกแบบมาให้พลิกฝั่งไหนก็ได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เอาละค่ะมาดูสีกันเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกกันไปนี่ค่ะคุณจะได้นะคะถ้าสีขาวด้านล่าง พลิกออกมาอีกด้านหนึ่งจะเป็นสีฟ้า
สีฟ้าครับ
นี่นะคะส่วนด้านบนนะคะสีดำพลิกออกมาอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสีแบบชมพูบานเย็นนะคะส่วนอีกสีหนึ่งสีเบจที่เราให้ไปพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะจะได้เป็นสีน้ำตาลเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเหมือนคุณได้ไป6ตัวเลยอ่ะ
ใช่ชมพูบานเย็นฮะ สีน้ำตาล ใช่ครับ
1,780 บาทเอาจริงๆนะถ้าเหมือน6ตัวเนี่ยเฉลี่ย297 บาท
อืมถูกมาก
คือถูกมากคุณผู้ชมค่ะอันนี้เราสินค้าขายดีเราเคยมาแล้วเนาะได้รับการตอบรับดีวันนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้เราจะมีไซส์นะคะก็คือ
ถูกมากๆเลย ใช่ครับ
M ถึง L แล้วก็นะคะไซส์ 2L ถึง EL ก็คือใหญ่สุด
EL ใช่ครับ
นะคะวัดรอบอกใช่ไหมคะคุณท็อป
ใช่ครับวางรอบอกได้เลยครับ
วัดรอบอกกันเข้ามาได้เลยและอันนี้เนื้อผ้าเขาจะต่างกับตัวที่เป็นสกินแคร์เมื่อสักครู่
ใช่ครับเนื้อผ้าจะต่างกันเพราะตัวนี้คือสังเกตเลยว่าเป็นผ้าทอ
ค่ะ เป็นผ้าทอโอ้เนาะนุ่ม
ใช่ครับเป็นผ้าทอแล้วเนื้อก็จะนุ่มนะฮะแล้วก็สามารถยืดตัวนี้คือแรงยืดจะเยอะกว่า
ค่ะ อ๋อเหรอ
จะยืดได้ค่อนข้างครอบไซส์เลย
อ๋อเราถึงได้บอกว่านะคะไซส์ M ใส่กับไซส์ L ได้
ใช่ฮะ
นะคะเพราะเขายืดได้ดีมากและเห็นไหมคะคุณผู้ชมฟองน้ำคือไปทุกทิศทาง
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องกลัวนะคะยิ่งเราใส่ได้สองฝั่งยิ่งต้องทำฟองน้ำออกมาให้รองรับการใส่ทั้งสองด้าน
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยค่ะดีมากนะคะเนี่ยเดี๋ยวขอมาดูที่หุ่นกันบ้างนะคะอันนี้นะคะก็คือสีเบจอย่างที่บอกไปเนี่ยค่ะยืดหยุ่นดีแล้วเรามีการทอนะคะบริเวณการเก็บทรงแล้วก็ยกกระชับบริเวณอกด้วย
ถูกต้องครับ
เก๋มากเห็นไหมคะคุณผู้ชมคือทอแบบเนื้อแน่นนะคะ
ใช่ครับแล้วคือเราทอเนี่ยเราทอแบบค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวแล้วก็หมายถึงว่าการแน่นของเราเนี่ยไม่ได้แน่นจนรู้สึกว่าเหมือนอึดอัดนะฮะคือเราอยู่ในจังหวะที่กำลังพอดี
ยืดปุ๊บ ค่ะ ใช่ค่ะ
แน่นแน่นยังไงให้สวยแล้วก็พอดีแล้วก็เก็บกระชับทรงได้ดีด้วย
ค่ะ เนาะดีมากคุณผู้ชมเห็นไหมคะยืดหยุ่นก็ดีด้วยแล้วก็ยังแบบระบายอากาศนะคะเราจะเห็นว่ามีแบบการทอที่เรามีแบบความโปร่งอยู่เบาๆนะคะคุณผู้ชมแล้วเนี่ยค่ะไร้โครงแน่นอนไม่ต้องกลัวกดทับอะไรต่างๆนะคะฟองน้ำที่บอกไปว่าเต็มเต้าเหมือนกันจะมาเป็นแบบทรงกลมนะคะไม่ต้องกลัวเคลื่อนไปไหนการทอเนี่ยค่ะมาจนถึงด้านข้างเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะทอแบบเต็มตัวโดยที่
ครับ
ไม่มีตะเข็บเลย
ใช่ครับจุดเด่นเลยจุดเด่นตรงนี้เลยนอกจากจะ
ค่ะ
flip ได้แล้วแล้วก็ไม่มีตะเข็บด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนรอบตัวเลยคือว่าตัวเนี้ยสามารถใส่กับเสื้อยืดได้เลยเสื้อยืด้รัดๆนี่คือจะสวยมากเลยนะฮะตัวเนี้ย
ค่ะ โอ ใช่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าคือเนียนแล้วก็ผ้านุ่มมากนะคะเพราะว่าอันนี้เขาจะมีส่วนผสมของความเป็นคอตตอนอยู่ด้วยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะครึ่งชั่วโมงนี้เวลาหมดแล้วนะคะคุณท็อปต้องบอกเลยว่าถึงได้บอกว่าเวลาเราน้อยคุณผู้ชมค่ะเพราะเรามีเวลาให้แค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเดี๋ยวจะลากันไปแล้วฝากอะไรสักนิดนึงค่ะคุณท็อปค่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ โอ้ ครับก็ฝากช้อปปิ้งนะครับสำหรับ Aloe Vera แล้วก็เซ็ต Flip Bra ด้วยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
วันนี้เรามานะครับราคาพิเศษจริงๆนะครับแล้วก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ใช่ค่ะนึกถึงชุดชั้นในในประเทศไทยแบรนด์อันดับหนึ่งต้องคิดถึง Wacoal แล้ววันนี้คือราคาพิเศษเฉพาะที่
ใช่ครับ
Shop Channel นะคะเอาเป็นว่าครึ่งชั่วโมงนี้ลากันไปก่อนนะคะลาไปพร้อมกับคุณท็อปกันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะทัวร์หาสินค้าช้อปปิ้งกันได้นะคะรุ่นนี้สกินแคร์คุณจะได้ไปทั้งหมดนะคะเสื้อชั้นใน3ตัวกางเกงใน3ตัวแล้วก็แถมกางเกงกระชับสัดส่วนอีก1ตัวด้วยกันค่ะทั้งหมดรวมแล้ว7ตัวนะคะคุณผู้ชม 1,990 บาทและสินค้า 119427 ค่ะ ส่วนเซตนี้นะคะคุณจะได้ไป3ตัว6สีเพราะว่า1ตัวเขาสามารถกลับด้านใส่ได้นะคะราคาอยู่ที่ 1,780 บาทค่ะ